ทุกคนเจ๊เนี้ยวหมูกระทะยิ่งใหญ่อลังการมากทุกคนเด มาจาก Le Parc Hotel เดินมานะครับทุกคนไม่ไกลเลยดูสิครับทุกคน คนเพียบเลยทุกคนจากคุณภาพมากเลยฮะทั่วถึงมากอะ อร่อยมากทุกคนจ๋า ไม่มีเวลากินนะต้องกินให้ดูสักหน่อยสำหรับช่องนี้นะฮะ ช่องนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกช่องหลักนะฮะ อร่อยมากยำก็อร่อย เดี๋ยวพาไปดูฮะ อร่อยมาก เนี่ยเน้นกินผักทุกคน อร่อยมาก คนมุง ปูผัดผงกะหรี่แน่ๆเลย นี่ไงฮะทุกคนมี ปูผัดผงกะหรี่นะฮะ นี่โต๊ะใหญ่ ของเพียบเลยครับทุกคน ร้อนๆเลย นี่ ขนมเยอะมาก นี่ฮะทุกคน คนเยอะมาก ตักมาหน่อยหนึ่ง มาโชว์นะฮะทุกคนแต่อันนี้เนี่ย จะเป็น เครื่องเคียงของ หอยนางรมนะฮะทุกคนที่นี่เลิศมากสดมากอาหารทะเลเขายืนหนึ่งจริงๆทุกคนเลิศจริงๆนะครับ อยากให้ทุกคนได้มาเมืองสองแควนะฮะ <coughs> เวลานึกถึงเมืองสองแควอย่างที่บอกบางคนจะนึกถึงพระพุทธชินราชน้ำตกแก่งโสภาแต่ใครเคยไปทุ่งแสลงหลวงจะรักเลยสวยมากทุกคน นะฮะทุ่งแสลงหลวงแต่ว่าภูหินร่องกล้านี่ก็เคยไปนะแต่ชอบทุ่งแสลงหลวงมากกว่าตอนนี้เนินมะปรางก็กำลังจะดังมากนะฮะ ทุกคน แล้วก็ใครมาพักที่เลอปาร์คนี่เราแนะนำเลยนะฮะเป็นจุดศูนย์กลางที่จะไปอุตรดิตถ์สุโขทัยอยู่เยื้องๆกับโลตัสนะฮะทางเข้าแล้วก็วัดช้างโคกช้างที่สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเลี้ยงช้างแถวๆนี้แถวติดวัดเลี้ยงช้างกันเลยฮะ วัดที่พระนเรศวรเลี้ยงช้างนะฮะ650 เมตรจากเลอปาร์ควังนางทุกคนเดินไปชมพระพิฆเนศไปสักการะ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ขออภัยนะจ๊ะ ความอร่อยสำลักเข้าปากทุกคนดูสินี่จะมีเวลากินไหมมัวแต่ถ่าย2เครื่อง2ช่องทุกคน เลิศมากอร่อยมากทุกคน เอาไงก่อนเอานี้ก่อนเนาะชิมนี้สดๆออกจากเตาสดๆเลยนะฮะ ปูผัดผงกะหรี่ อร่อยมาก เมื่อวานเราก็กินทะเลผัดผงกะหรี่ เจอลูกๆเขาน่ารักทุกคนเลยนะฮะ บ้านนี้ที่เขามีลูกน่ารักฮะ อร่อยมาก <coughs> อร่อยไม่เคยกิน ปูผัดผงกะหรี่อร่อยแบบนี้เคยไปกินแถวที่อื่นอ่ะมันจะเค็มอ่ะ ที่นี่ไม่เค็มอ่ะ อร่อยมาก เหมือนกินอะไรก็ไม่รู้ที่อร่อยอ่ะมันไม่ใช่เหมือนปูผัดผงกะหรี่ร้านอื่นมันเค็มอ่ะ เขาทำแบบกลมกล่อมมากเลย สุดยอด สุดยอดจริงๆทุกคน ตรงนี้จะเป็นเส้นถนนมิตรภาพติดกับ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติในหลวงร9นะฮะ ใกล้กับบิ๊กซีแต่ถ้าเลยตรงไปก็จะเป็นโลตัสไง เยื้องๆโลตัสก็จะเข้าเลอปาร์ค โรงแรมเลิศมากอาหารเช้าอร่อยมากบริการดีมากรักมากค่ะ เดี๋ยวเขามีงานปาร์ตี้กัน ปีใหม่แต่เราไม่อยู่นะเรามาเจ๊เนียว อร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ ดูกระทะเราจะสะอาดนะฮะเราจะเน้นสุขภาพนิดหนึ่งเน้นผักด้วยทุกคน นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับเดี๋ยวมันจะเต็มอีกแล้วทุกคนฝากด้วยนะครับเลิศมากดีใจมากได้เจอร้านดีๆโรงแรมดีๆนะฮะจังหวัดนี้เลิศค่ะเมืองสองแควทุกคน